เมื่อวันที่ 18 ธันวาคม ปี 1990 สมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ ได้รับเอาหลักการจากการประชุมร่วม ว่าด้วยการปกป้องสิทธิมนุษยชนของแรงงานอพยพและครอบครัว เพื่อเป็นการรับประกันสิทธิและอิสรภาพของแรงงานอพยพทุกคน พิธีครบรอบในปีนี้ คณะกรรมการร่วมแรงงานต่างชาติ จึงได้จัดการประชุมเพื่อเป็นการรำลึกถึงวันผู้อพยพสากล ประจำปี 2009 เนื่องจากในปัจจุบันมีผู้อพยพที่อาศัยในเกาหลีมากถึง 1.2 ล้านคน และเพื่อเป็นการรำลึกถึงวันผู้อพยพสากล จึงได้มีการประชุมในหัวข้อนำความหวังและสิทธิมนุษยชนสู่แรงงานอพยพ โดยจัดขึ้นในวันที่ 13 ธันวาคม ที่มหาวิทยาลัยซังคุนควัน โดยงานนี้มุ่งหวังที่จะให้ทุกคนหันมาให้ความใส่ใจกับสิทธิของผู้อพยพและความเท่าเทียมกัน ซึ่งมีผู้เข้าร่วมงานประมาณ 500 คน โดยมีทั้งแรงงานอพยพ ผู้ที่อพยพจากการแต่งงาน และเด็กๆอพยพ และในวันเดียวกันนั้น คณะกรรมการร่วมแรงงานอพยพ ได้มอบโล่ประกาศเกียรติคุณ ให้กับผู้ที่ได้ทำงานอย่างหนัก เพื่อปรับปรุงสิทธิแรงงานอพยพ และเพื่อปรับปรุงความช่วยเหลือในด้านต่างๆ แก่ผู้อพยพ งานในวันนั้นจบลงด้วยการร่วมกันประกาศสิทธิ์ของผู้อพยพ แต่อย่างไรก็ตามเรื่องเศร้าๆของผู้อพยพในเกาหลีก็ยังคงมีอยู่ ทางรัฐบาลเกาหลียังไม่ได้มีการนำข้อตกลงดังกล่าว จากสหประชาชาติมาบังคับใช้อย่างจริงจัง การรับประกันสิทธิขั้นพื้นฐานของการเป็นมนุษย์ และสามัญสำนึกในความเท่าเทียมกันในความเป็นมนุษย์ จะต้องได้รับการปฏิบัติอย่างจริงจังจากสังคมเกาหลี เนื่องจากในยุคสังคมปัจจุบันนี้เป็นโลกหรือสังคมที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม